พี่น้อง มาพบกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับโอ้โหห่างหายรถเกี่ยวไปนานครับตะเด่น <laughs> โอ้มารอบนี้คือหล่อแท้ครับนี่ ใส่เสื้อเป็นแล้วครับตอนนี้ ไปอยู่เมืองนอกตั้งนานครับ มาเกี่ยวข้าวอีกรอบหนึ่งครับปีนี้โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้ว่าไงเอ่ย
นี่มวย อ่ะ ตัวเดียวเนี่ย ตัวด้วย
คุยกับพี่ชาย
กำปูตัวบังคับเลี้ยวอ่ะ หรือเปล่าไปดูลุงไปดู
ตัวเตะเลี้ยวนะ บ้านบุ้ย
<laughs>
800บ้านหน้าลูก
ตัวละ800นี่
800 800
ตัวบังคับเลี้ยวหายครับ
เดือนเมียแบบ แล้วติงแน่นะมาโดนจับ
น้องเต้งน้องเต้ง
ดูเลี้ยวทางทางนี้ ผมว่าจะไม่
ตัวบังคับเลี้ยวหายครับ
ผมว่ากัน
ขับแรงเงี้ยแหละ
<laughs> ไม่ทันใจครับ โอ้
เนี่ยตัวแต่เลี้ยวนะบ้านนี้ นะ
พี่ชายกับน้องชายก็คุยกันครับ คนขับนี่น้องชายนะครับ
ฮะ
<laughs> เอาละครับมาลุยต่อครับ พี่น้อง แต่ก่อนสองคันครับนี่ เหลือคันเดียวครับอีกคันขายไปแล้วนะครับ อันนี้คันของพี่ชายนะครับ เอาละ รู้มือไหมนี่ครับไปแล้ว ฝั่งโน้นก็คันใหญ่ครับนี่ คนละฝั่งกันครับ คันใหญ่ครับฝั่งโน้นเนี่ย คันนี้ครับเลี้ยวได้ฝั่งไหนฝั่งขวาบ่ ฝั่งซ้ายเลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียวนะครับ แหม อันนี้ลงได้กี่นาได้เพิ่งได้สองรอบเองครับ ใช่ไหมครับ รอบแรกอะไรขาด
โซ่ขาด
โซ่ขาดครับรอบแรก โอ้โหดูครับดู
รอบสองบังคับเลี้ยวหาย
รอบสองบังคับเลี้ยวหายครับ ลุ้นครับลุ้นเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องมาดู คูบต้านี่แหละครับมา โอ้โห คนกับรถเนี่ยพอๆกันนะครับ คนเนี่ยแก่กว่ารถอีกครับนี่ตาเด่น นี่ รู้จักไหมครับตาเด่น แต่ก่อนมีสองคันครับตอนนี้เหลือคันเดียวแล้ว นะครับ โอ้โห มาครับ เลี้ยวได้ซ้ายเดียวนะครับฝั่งซ้ายเลี้ยวได้ฝั่งเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหไปแล้วครับ มาดูครับเป็นไง รอไหมครับพี่น้องโอ้ หลิวตัวหัวครับนี่ หลิวตัวหัวชัดๆนะครับขับรถนี่ ใส่เสื้อยีนด้วยเนาะ
มากคุณตาแล้ว
ไปอยู่นอกตั้งหลายปีครับ นี่ครับดู โอ้โห ผู้หญิงฆ่าใครจะเตะครับนี่ <laughs> โอ้โหดูครับรอบที่3ผ่านไปครับ อะไรจะหายไม่รู้นะครับ ข้าวก็ล้มอีกพี่น้อง ข้าวก็ล้มอีกโอ้ เอาละพี่น้อง นี่เจ้าของนาครับ ของนานั่งอยู่นี่ครับ <laughs> โอ้ข้าวจนมันหักคอไปแล้ว โอ้หลิวตัวหัวจะชัดครับนี่โอ้โห มาครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเห็นคันเล็กแล้วไปเห็นคันใหญ่นี่มัน ดูคันใหญ่ฝั่งนู้นครับ โอ้ยเสียงหวานช่วยเลยครับปี๊ดปี๊ดปี๊ดหวานเลยครับ มาดูคันเล็กบ้างครับคันเล็กก็กินแบบคันเล็กนี่แหละครับไปเรื่อยๆครับคันเล็ก นี่เจ้าของนา40ไร่มาอีกแล้วครับนี่ ของนา40ไร่ บังคับเลี้ยวหาย บังคับเลี้ยวหายเลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้ฟังเสียงครับพี่น้องอุ้ยดูคันใหม่ไอ้คันใหญ่แต่เสียงหนู เสียงเพราะครับ คันเล็กนี่ก็ต้องแบบ ไปตามคันเล็กเลยครับ โอ้เสียงหวานเลยครับคันใหญ่เนี่ยเสียงเวบเนี่ย โอ้กลับมาใครยังไม่เกี่ยวมา เกี่ยวได้คือกันเลยครับนี่โอ้โห พี่น้องเป็นยังอีกเนี่ย
แรงเกินแรงตัว
น่าจะติดตัวปั่นสีน่าจะติดนะครับ สงสัยต้องได้เปิดอ๋อได้แล้ว เอาแล้ว ข้าวหนาครับ ทั้งข้าวทั้งหญ้านะครับ เอาแล้วครับต้องลงไปดูแล้วครับทีนี้ อะไรติดหรือเปล่าพี่น้อง เอาละครับเดี๋ยวก็ไปดูกัน